สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นานาสาระ Podcast ครับ ผมเจฟครับ
สวัสดีค่ะ ดาด้าค่ะ
วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องราวของดาวเคราะห์ที่น่าทึ่งดวงหนึ่งกันครับ ในหัวข้อ ดาวพฤหัส ยักษ์ใหญ่ผู้พิทักษ์แห่งระบบสุริยะ
ค่ะ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาเนี่ย พบว่าดาวพฤหัสไม่ใช่แค่ใหญ่ที่สุดนะคะ แต่บทบาทของมันนี่สำคัญกับพวกเรามากๆเลย
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ต้นกำเนิดของมันเลยดีกว่า ข้อมูลบอกว่ามันเกิดมาพร้อมๆกับระบบสุริยะเลยใช่ไหมครับ ประมาณ สี่จุดหก พันล้านปีก่อน
ใช่ค่ะ เกิดจากพวกฝุ่นกับแก๊สเหมือนดาวเคราะห์อื่นๆ แต่เอ่อจุดที่น่าสนใจคือมันก่อตัวอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์พอสมควรเลย
ไกลจนแบบว่าสารที่ระเหยง่ายๆ อย่างไฮโดรเจน ฮีเลียม กลายเป็นน้ำแข็งได้เลย
ถูกต้องค่ะ ปัจจัยเรื่องความเย็นนี่แหละค่ะที่ทำให้แกนกลางของมัน ซึ่งเป็นหินกับน้ำแข็งเนี่ยก่อตัวขึ้นมาก่อนได้เร็วมาก
แกนกลางนี่ใหญ่ขนาดไหนครับ เห็นว่ามวลเยอะกว่าโลกเราอีก
ค่ะ ประมาณกันว่าน่าจะ สิบถึงสามสิบ เท่าของโลกเลย พอแกนมันใหญ่ขนาดนี้แรงดึงดูดก็มหาศาลใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็เลยดึงแก๊สไฮโดรเจนกับฮีเลียมรอบๆ เข้ามาคุ้มตัวเองอย่างรวดเร็ว
กลายเป็นดาวเคราะห์แก๊สยักษ์อย่างที่เราเห็น เอ่อในเวลาไม่กี่ล้านปีเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ เร็วมากในทางดาราศาสตร์ จนมีคนแซวๆว่าเป็นดาวฤกษ์ที่ล้มเหลว
อ๋อ เพราะมวลมันยังไม่มากพอจะจุดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันแบบดวงอาทิตย์ได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ถึงจะเป็นดาวฤกษ์ไม่ได้ บทบาทในระบบสุริยะนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ โดยเฉพาะบทบาทผู้พิทักษ์เนี่ย
ผู้พิทักษ์หมายถึงยังไงครับ
ก็คือด้วยแรงโน้มถ่วงที่มันมหาศาลมากๆอะค่ะ มันทำหน้าที่เหมือนเอ่อเครื่องดูดฝุ่นอวกาศขนาดยักษ์ คอยดึงดูดหรือไม่ก็เหวี่ยงดาวเคราะห์น้อย ดาวหางที่อาจจะพุ่งมาชนโลกหรือดาวเคราะห์วงในอื่นๆ
อ๋อ เหมือนเป็นกรอบป้องกันให้เราว่างั้นเถอะ มีตัวอย่างชัดๆไหมครับ
มีค่ะ ชัดมากเลย คือตอนที่ดาวหางชูเมเกอร์เลวีไนน์พุ่งชนดาวพฤหัสบดีเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่
อือหือจำได้ครับ ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีดาวพฤหัสคอยรับไว้แทนเราเลยวันนั้น หรือในครั้งอื่นๆ โลกเราอาจจะโดนชนบ่อยกว่านี้มาก แล้ววิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตก็อาจจะไม่เป็นแบบทุกวันนี้ก็ได้นะคะ
โอ้โห สำคัญขนาดนั้นเลยนะครับเนี่ย แล้วนอกจากการเป็นผู้พิทักษ์แล้วมันมีบทบาทอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ มันยังเป็นผู้กำหนดด้วย แรงโน้มถ่วงของมันส่งผลต่อการเรียงตัวของวัตถุต่างๆ ทั้งในแถบดาวเคราะห์น้อย แล้วก็แถบคอยเปอร์ที่อยู่ไกลออกไปอีก
หมายความว่ามันช่วยให้ทำให้วงโคจรของดาวเคราะห์อื่นๆ ค่อนข้างเสถียร
ใช่ค่ะ ช่วยรักษาสมดุลโดยรวมของระบบสุริยะเอาไว้
น่าทึ่งจริงๆครับ แล้วตัวดาวพฤหัสบดีเองล่ะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะปัจจุบัน
โอ้โห เยอะเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือบรรยากาศของมัน ที่เต็มไปด้วยพายุหมุนขนาดใหญ่ ที่เห็นชัดที่สุดก็คือจุดแดงใหญ่หรือ Great Red Spot นั่นแหละค่ะ
จุดแดงใหญ่ที่เราเห็นในรูปถ่ายชัดๆ นั่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พายุลูกนั้นน่ะใหญ่กว่าโลกเราทั้งใบอีกนะคะ แล้วก็หมุนอยู่อย่างนั้นมาเป็นร้อยๆปีแล้ว
หลายร้อยปีเลยครับ สุดยอดจริง ๆ แล้วใต้ชั้นเมฆพายุพวกนั้นล่ะครับ เป็นยังไง
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ ยังเป็นปริศนาอยู่เยอะ แต่ข้อมูลชี้ว่าลึกลงไปใต้เมฆหนาๆนั่น อาจจะเป็นมหาสมุทรเลยนะคะ
มหาสมุทร มหาสมุทรน้ำล่ะครับ
ไม่ใช่น้ำค่ะ แต่เป็นไฮโดรเจนที่โดนความดันมหาศาลกดจนกลายเป็นโลหะเหลว เรียกว่าไฮโดรเจนโลหะ metallic hydrogen
ไฮโดรเจนในสภาพโลหะเหลว ฟังดูแปลกมากครับ
ค่ะ แล้วการไหลเวียนของไฮโดรเจนโลหะเนี่ยแหละค่ะ ที่เชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในระบบสุริยะเลย
ส่งพลังที่สุดเลย สุดยอดครับ นอกจากตัวดาวแล้ว พวกดวงจันทร์บริวารก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ เห็นว่ามีเยอะมาก
เยอะมากค่ะ แต่ที่เด่นๆ และรู้จักกันดีก็คือดวงจันทร์กาลิเลโอ สี่ ดวง ไอโอ ยูโรปา แกนิมีด และก็คาลิสโต
แต่ละดวงก็มีลักษณะเฉพาะตัวมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่าง ไอ โอ นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเกิดจากแรงไทดัล แรงดึงดูดมหาศาลจากดาวพฤหัสบดีที่บีบบีบคลายๆดวงจันทร์จนเกิดความร้อนข้างใน
อ๋อ เหมือนโดนบีบจนร้อนเลย
ประมาณนั้นค่ะ ส่วนยูโรปานี่เป็นดวงที่นักวิทยาศาสตร์ตื่นเต้นกันมาก เพราะมีหลักฐานค่อนข้างชัดว่าใต้เปลือกน้ำแข็งนานาของมันเนี่ย น่าจะมีมหาสมุทรน้ำเกลือเหลวอยู่
มหาสมุทรใต้น้ำแข็ง นี่อาจจะเป็นที่ที่มีสิ่งมีชีวิตนอกโลกได้หรือเปล่าครับ
นั่นคือคำถามใหญ่เลยค่ะ เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของการสำรวจในอนาคตเลย ว่าจะมีสภาวะที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตไหม
น่าติดตามมากครับ แล้วอนาคตของดาวพฤหัสล่ะครับ มันจะเป็นยังไงต่อไป
ก็เอ่อในภาพรวมมันก็จะยังคงเป็นพี่ใหญ่ด้านแรงโน้มถ่วงของระบบสุริยะต่อไปอีกนานมากๆค่ะ ดวงจันทร์ต่างๆ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามกลไกของมัน
การสำรวจในอนาคตก็จะเน้นไปที่ดวงจันทร์พวกนี้มากขึ้น
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะภารกิจที่มุ่งไปสำรวจดวงจันทร์น้ำแข็งอย่างยูโรปาหรือแกนิมีด เพื่อหาคำตอบเรื่องมหาสมุทรใต้พื้นผิว แล้วก็ความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิต อย่างยานจูโน่ที่กำลังโคจรรอบดาวพฤหัสบดีอยู่ตอนนี้ ก็ให้ข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับบรรยากาศและภายในของมันเยอะเลยค่ะ
ครับ ยิ่งสำรวจก็ยิ่งเจอเรื่องน่าทึ่ง และถ้ามองไปไกลๆเลยนะครับ แบบหลายพันล้านปีข้างหน้า
ไกลขนาดนั้นเลยเหรอคะ เออข้อมูลบอกว่าแม้แต่ตอนที่ดวงอาทิตย์ของเราดับลง กลายเป็นดาวแคระขาวไปแล้ว ดาวพฤหัสก็อาจจะยังคงโคจรรอบซากดาวดวงนั้นต่อไป
โหย อยู่เป็นพยานถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้ายของระบบสุริยะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นผู้บันทึกประวัติศาสตร์เงียบๆคนสุดท้าย
ฟังดูยิ่งใหญ่แล้วก็ แอบเหงานิดๆนะครับ สรุปแล้วดาวพฤหัสนี่คือสำคัญมากๆเลย ทั้งในฐานะดาวเคราะห์ยักษ์ผู้พิทักษ์ผู้กำหนดชะตา แล้วก็เป็นเหมือนขุมทรัพย์ความรู้ให้เราค้นหาต่อไป
ค่ะ ข้อคิดที่น่าสนใจทิ้งท้าย อาจจะเป็นภาพที่เราจินตนาการถึงดาวพฤหัสที่ยังโคจรอยู่อย่างนั้น แม้ทุกอย่างรอบตัวมันจะเปลี่ยนไปหมดแล้ว มันก็เหมือนย้ำเตือนถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวาล แล้วก็สเกลเวลาที่มันเอ่อเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ง่ายๆอะค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดตามจริง ๆ ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ข้อมูลเกี่ยวกับดาวพฤหัสที่เรานำมาเจาะลึกกันก็คงจะประมาณนี้ครับ
ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และให้ความรู้กับทุกท่านนะคะ
หากท่านชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระพอดแคสต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ